ค่ะ สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้ KROOPLE ยุ่งๆนะคะ วันนี้น่ะ KROOPLE จะพามาทานนี่นะคะ แป๊ะซะนะคะ แป๊ะซะปลาช่อนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี้ก็ทำเองนะคะ เห็นไหมคะ น้ำจิ้มแป๊ะซะ มาทานกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ช่วงนี้ผักถูกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยกำละ10 บาท เดี๋ยวจะโชว์กันนะคะ สดแล้วก็ ลำต้นอวบน่าทานมากเลยนะคะเนี่ย10 บาทได้เยอะไหมคะ นี่ช่วงนี้ผักถูก นี่สลัดก็10 บาทนะคะ ส่วนปลาช่อนนะคะ คุณนายผู้กำกับให้มานะคะ ก็เลยทำ แป๊ะซะทานนะคะ วันนี้เริ่มจากผักก่อนนะคะเห็นไหมคะ ผักสดๆเลย นี่ เนื้อปลา ใกล้ๆหรอกปลา โอ้โหเนื้อปลา ปลาสดๆน้ำจิ้ม ใส่อันนี้ด้วยผักนี้ด้วย นะคะ ใส่ไปอย่างนี้นะคะ ดูน้ำจิ้มนะคะ ความข้นของน้ำจิ้มนะคะ เคี่ยวเองนะคะเนี่ย น้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวเผ็ดหวานนะคะ เปรี้ยวเผ็ดหวานนิดนึงแล้วก็ แซ่บอร่อยนะคะ ใส่ถั่วนี่ ใครที่อยากได้สูตรน้ำจิ้มนะคะ ทักมาหา KROOPLE ได้นะคะเราจะแจกสูตรน้ำจิ้มนะคะ รับรองอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เต็มปากเลย <laughs>